สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เรามาดูความหมายของเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เป็นเครื่องหมายที่ใช้ในการเขียนประกอบกับตัวอักษรหรือว่าตัวเลขหรือว่าคำหรือว่าประโยคนะคะ เพื่อสื่อความหมายให้กับผู้อ่านว่าผู้เขียนต้องการให้ผู้อ่านนั้นนะอ่านข้อความว่าอย่างไรนะคะ มาดูเครื่องหมายแรกนะคะ ก็คือเครื่องหมายจุดนะคะ อันนี้นักเรียนเห็นบ่อยนะคะ ชื่อที่เราเรียกทั่วไปเราจะเรียกว่าจุด แต่ชื่อทางการก็คือมหัพภาคนะคะ ก็วิธีการใช้จุดหรือมหัพภาคเนี่ยนะคะ ก็คือ จะใช้หลังตัวอักษรเพื่ออาจจะย่อคำนะคะ อย่างเช่นมจุดคจุดอย่างนี้ก็เป็นย่อมาจากมกราคมนะคะกจุดคจุดก็ กุมภาพันธ์ หรือจะเป็นอยู่หลังตัวเลขนะคะ คั่นตัวเลขก็แสดงจุดทศนิยมนะคะ หรือจะเป็นกำกับเวลานะคะ อันนี้คือเครื่องหมายจุดนะคะ ที่เราเรียกทั่วไปแต่ชื่อทางการเขาชื่อว่ามหัพภาคค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะ เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าลูกน้ำแต่ชื่อทางการเขาชื่อว่าจุลภาค จุลภาคใช้ทำอะไรก็ใช้คั่นคำนะคะ แยกข้อความออกจากกัน แล้วก็ใช้คั่นตัวเลขอย่างเช่นบอกจำนวนเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น จำนวนหลักล้านนะคะ เห็นไหมคั่นเลขนะคะ แล้วก็คั่นข้อความให้แยกออกจากกันสัปดาห์หนึ่งมี7วันได้แก่จันทร์อังคารก็คือแยกคำนะคะ อันนี้คือเครื่องหมายจุลภาคค่ะ ต่อไป ยัตติพังนะคะ ยัตติพังเครื่องหมายนี้นะคะ จะใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่านนะคะ หรือจะหมายถึงคำว่าถึงนะคะ อันมาดูเนี่ย เวลาครูให้ แยกคำเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เวลา แยกคำนะคะ เพลา หรือจะมีความหมายว่าถึงนะคะ แล้วแต่กรณีนะคะ อย่างเวลาเนี้ยเราก็จะอ่านว่าเวลา 11:30 น.ถึงเครื่องหมายนี้เราจะอ่านว่าถึง 12 นาฬิกานะคะ ต่อไปเครื่องหมายนี้นักเรียนคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะคะ นักเรียนจะเรียกว่าเท่ากับ นะคะ แต่ภาษาทางการก็คือ เสมอภาคนะคะ ก็คือใช้แสดงว่าข้อความข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยเท่ากันนะคะ ทั้งสองข้างเสมอกันนะคะ อย่างเช่น 24 เท่ากับ 19 บวก 5 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 1 ปอนด์เท่ากับ 454 กรัม 46 ลบ 4 เท่ากับ 42 อันนี้เครื่องหมายเท่ากับนะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเสมอภาคนะคะ ต่อไปเครื่องหมายนี้นะคะ เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าบุพสัญญา ใช้เครื่องหมายนี้เมื่อเราจะ เขียนนะคะคำที่มันเหมือนกับด้านบนอย่างนี้ค่ะดินสอราคา5บาทสมุด ตรงนี้มันคือราคาแล้วใช่ไหมคะข้อความเหมือนด้านบนเลยเราสามารถใช้เครื่องหมายบุพสัญญาแทนลงไปได้เลยเวลาเราอ่านเราก็อ่านสมุดราคา1บาทหนังสือราคา20บาทอันนี้คือเครื่องหมายบุพสัญญา ต่อไปเครื่องหมายนี้นะคะ เราเรียกว่าอัญประกาศจุดๆอันนี้คือข้อความนะคะเครื่องหมายนี้จะใช้ค่อมข้อความที่เป็นคำพูดนะคะถ้าเราอ่านในภาษาพาทีเรื่องต่างๆเนี่ย มันจะมีเครื่องหมายนี้อยู่ จะใช้คล่อมคำพูดของตัวละครนะคะ ต่อไปสัญญาประกาศนะคะหรือว่าขีด ก็คือจะใช้ขีดเส้นใต้ข้อความนะคะขีดเส้นใต้ข้อความอันนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะคือขีดนะคะ ก็จะ ขีดไว้ด้านล่างนะคะ ต่อไปเครื่องหมายนี้นักเรียนส่วนใหญ่อาจจะเรียกว่าเครื่องหมายตกใจนะคะมีชื่อหนึ่งเราเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรีจะอยู่หลังคำอุทาน คำอุทานก็จะเป็นคำที่แสดงอาการ เจ็บ ดีใจ แสดงความเสียใจ นะคะก็จะเนี่ย อย่างเช่นคำว่าโอ๊ยเนี่ยค่ะเป็นคำอุทานก็จะมีเครื่องหมายนี้อยู่ด้านหลังชโยแสดงความดีใจ จะมีเครื่องหมายนี้อยู่ด้านหลังเอ๊ะเนี่ยแสดงความสงสัยก็จะมีเครื่องหมายอัศเจรีนี้อยู่นะคะต่อไปนะคะ เป็นเครื่องหมายปรัชนีนะคะหรือถ้านักเรียนอาจจะคุ้นในคำว่าเครื่องหมายคำถามนะคะอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าปรัชนีจะอยู่หลังเครื่องหมายคำถาม จะอยู่หลังประโยคคำถามนะคะวันนี้เธอจะไปเที่ยวไหนเธอกินข้าวกับอะไรใครทำแก้วฉันแตกล้วนแต่เป็นประโยคคำถามนะคะเครื่องหมายนี้จะอยู่หลังประโยคคำถาม ต่อไปคำว่าทับนะคะก็จะ ใช้ขั้นระหว่างคำหรือว่าจำนวนนะคะอย่างเช่นชั้นประถมศึกษาปีที่3/4นะคะ หรือจะเป็นบ้านเลขที่1/2อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้เครื่องหมายทับ ต่อไปในวิชาคณิตศาสตร์เห็นบ่อยนะคะเครื่องหมายนี้ก็คือเราจะเรียกว่าวงเล็บอีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่านักขลิขิตค่ะนักขลิขิตก็จะ คร่อมข้อความเพื่อขยายอธิบายคำที่อยู่ด้านหน้านะคะ ถ้าเป็นคณิตศาสตร์ก็จะคร่อมจำนวนใช่ไหมคะ พระหัตถ์เนี่ยค่ะขยายความด้านหน้าคือแปลว่ามือพระบาทเท้าอัคคีไฟนะคะ อันนี้เครื่องหมายนี้ค่ะ คล้ายๆเลข9เราเรียกว่า อันนี้เขียนผิด อันนี้ต้องเป็นลอลิงนะคะ ไปยานน้อย ไปยานน้อยนะคะ เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าไปยานน้อย ใช้ตอนไหน ใช้ละ ข้อความบางส่วนของคำนะคะ คือคำมันยาวมากเลยนะคะ แต่เรา เขียนย่อๆ เพราะว่าเป็นที่รู้จักกันดีอย่างเช่นกรุงเทพ ชื่อกรุงเทพไม่ยาวมากเลย กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์โอ้ยาวมากเลย เขาก็จะใช้เครื่องหมายไปยานน้อยเป็นที่รู้กันว่า จังหวัดกรุงเทพ โปรดเกล้าแล้วก็มีเครื่องหมายนี้นะคะโปรดก็มาจากคำว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ อันนี้คือละคำนะคะ ใช้ละคำที่รู้จักกันดีนะคะ ต่อไปจะเพิ่มขึ้นยาวขึ้นเราเรียกว่า ไปยานใหญ่ เขียนเป็นตรงนี้ต้องเป็นลอลิงนะคะ จะใช้หลังข้อความที่ยังไม่จบคือยังมีข้อความประเภทนี้อีกมากมายเลย เวลาเรา อ่านเครื่องหมายนี้เราเห็นเครื่องหมายนี้เราจะอ่านว่าละ หรือว่าจะอ่านและอื่นๆก็ได้ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ บริเวณรอบบ้านของฉันปลูกต้นไม้ไว้มากมาย ได้แก่มะม่วง ลิ้นจี่ สับปะรด เงาะ ลำไย มะพร้าว มะไฟ มังคุด และอื่นๆ เวลาอ่านนะคะ เวลาสอบอ่านหรืออะไรเนี่ย ชื่อเครื่องหมายคือไปยันใหญ่ แต่เวลาอ่านให้อ่านว่าละ หรืออ่านว่าและอื่นๆนะ ก็คือ ยังมีอีก ยังมีต้นไม้อื่นอีก อย่างเช่น มะกรูด ส้มโออะไรยังมีอีกนะคะ อันนี้คือเครื่องหมายไปยันใหญ่ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ